จากคลิปที่แล้วที่เราพาไปดูหมูเด้งในตอนเด็ก คือตอนเนี้ยผ่านมาประมาณน่าจะปีนึงแล้วนะ
ไม่รู้
เพราะเธอไม่ได้มา ฉันเขินคนอะคนมาเต็มเลย แต่วันนี้เราก็จะพามาดูหมูเด้งในฉบับที่โตกันแล้วอาจุนอยากดูไหม
รู้เหรอ อยากอยาก
เธออยากดูเพื่อนเธอเหรอ
เพื่อนเธอ
นั่นไงหมูเด้ง
ไหน
หมูเด้ง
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 ไหนว่าจะพาไปดูหมูเด้งไง พามาที่ไหนเนี่ย พามาดูนกทำไมเนี่ยอาจุน
เธอพามา
เธอนั่นแหละ
เธอแหละ
เธอนั่นแหละ
เธอคนนำ
เธอเป็นคนนำ
เธอเป็นคนนำดูสิดูข้างหลังเนี่ยนก
ฮะ
นก
เนี่ยเหรอ
ใช่หรือเปล่า
อุ้ย ติ้ว ขี้นก ไม่ได้มาดูหมูเด้งกันประมาณหนึ่งปีอะทุกคน เราจะมาถามน้องหมูเด้งกันว่ารู้สึกไงบ้างที่โตขึ้น
รู้สึกดีใจมากเลย
<laughs> แล้วคุณมีเมือกเมือกติดผิวไว้ทำไม
ใช่ อยู่จะได้ฉ่ำวาวไง
อุ้ยนก ขี้ขี้ขี้ใส่หัว ขี้ใส่หัว ฉันไม่ไปแล้ว เมื่อไหร่จะไปดูหมูเด้งสักที ไปดูหมูเด้งกันได้แล้ว ไป มากินอาหาร โทรศัพท์น้องอาจุน
ของฉัน
<laughs> นกเงื้องหัวอาจุน
อ้าว
<laughs> เฮ้ยอาจุน เธอเห็นอะไรปะไม่ หมูเด้ง นั่นไงข้างล่างอะ
เพื่อนฉัน เพื่อนหนู
พร้อมไปดูหมูเด้งหรือยัง
เพื่อนหนู
เฮ้ยนั่นไง หมูเด้ง